นานกันไปนะคะเมื่อกี้สนุกไหมจ๊ะ คุณพ่อสนุกหรือคุณพ่อง่วง ง่วงอ้าว ขยับหน่อย ใครนั่งหนาว ใครนั่งหนาวต้องวิ่งนะคะต้องลุกขึ้นวิ่ง ก่อนที่หนูจะร้องเพลงเนี่ยเมื่อก่อนนะคะคุณนิวก็บอกว่า ต้องวิ่งก่อนวิ่งแบบว่าย่องๆนะคะให้วอร์มก่อนร้องเพลงวอร์ม คุณพ่อก็ต้องวอร์มนะคะเนี่ยถ้าง่วงเนี่ย หายไหมคะ หายโอเค <laughs> เดี๋ยวจะกลับเมืองกาญแล้วมาเต้นด้วยกันก่อนนะจ๊ะช่วงท้ายๆแล้วนะคะไปเลยจ้า ช่วยร้องหน่อยนะจ๊ะ พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวยลูกเพลง หากเมื่อไรไปดู แล้วพ่อชมรู้ให้หนูไปด้วย พี่ลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสวนลุมและให้หนุ่มงมงวย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโบราณคงจะเทียมวิมานเพราะทุกญาติคนรวยช่วยร้องหน่อย หาก
สามแปดหนึ่งสามนะคะช่วยขยับด่วนนะคะท่านเจ้าของรถก็อยู่แล้วนะคะขอขยับด้วยนะคะ
พี่ลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู
รถกอไก่บอใบไม้สามแปดหนึ่งสามนะคะกรุงเทพ
ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขา
พระมหานครนะคะช่วยขยับด้วยด่วนเลยนะคะ
แล้วไปซื้อขนตาแล้วเอามาใส่เขาร้องถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
ค่ะพ่อค้าแม่ค้าของเรานะคะเมื่อปิดร้านแล้วก่อนจะนอนนะคะขยะใส่ถุงดำผูกปากให้แน่นหนานะคะแล้วนำออกมาไว้ตรงที่มีถังขยะทุกจุดนะคะไม่ให้เอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ
อะไรนะคะ ไป ไปดิไปดู
ทีนี้ถังขยะตั้งจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางเลี้ยวหรือว่าทางข้างหน้านะคะถ้ามีถังขยะก็ให้
ไม่ลุกขึ้นมาเต้นเหรอคะสักนิดนึง พี่เขาเตือนอีกแล้ว
นำออกมาวางไว้ในถังขยะทุกจุดเลยนะคะขยะพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านนะคะที่ปิดร้านแล้วนะ
ไปจ้า พี่จ้าพี่จ้าพี่ งานปีใหม่ปีนี้ขอห หนูไปด้วย ไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโม
ตอนนี้ท่านจะรอ
ดานคงจะเทียมวิมานเพราะอุทยานคนร
เสร็จล้าง ถุง ก่อนนะคะใส่ถุงดำไว้เรียบร้อยมัดปากมิดชิดนะคะแล้วนำมาไว้
วย หากเมื่อไรไปดู นึกว่าชอบรู้
ตรงที่
ให้หนูไปด้วย
เอ่อขยะตรงที่เลยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์บอกพ่อค้าแม่ค้ากันต่อนะคะ
พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู
ในเรื่องขยะนะคะเราต้องนำถุงไว้นะคะที่มันขาดออกมาให้
ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วก็
นำออกมาวางไว้ที่พื้นนะคะตามสถานที่
แล้วไปซื้อยกทรงแล้วเอามาใส่ให้สวย
ถังขยะอยู่นะคะ
ถ้าพี่ไปดู
เพราะว่ารถบรรทุกขยะนั้น
ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู
ก็เข้าไปข้างในไม่ได้นะคะต้องวิ่งรอบนอกอย่างเดียวนะคะ
ให้หนูไปด้วย ถ้าพี่อีกรอบหนึ่ง
ท่านก็ต้องนำ ออกมาวางไว้ข้างในนะคะ ตรงนี้ก็ท่านเห็นแล้วก็มาวางตรงที่ถังขยะได้เลยนะคะ ในเรื่องขยะนะคะ ท่านเจ้าของรถเลขทะเบียนขอไข่บอใบไม้สามแปดหนึ่งสาม
ขอบคุณจ้า
กทมนะคะได้ยินหรือยังนะคะ ขยับรถให้ด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
ทาแป้งรอ รถคู่นิวปะคะเนี่ยหกขอไข่บอใบไม้อะไรเนี่ย ค่ะไปขยับรถด่วนเลยนะคะคุณพี่เขาประกาศอีกแล้วนะคะเดี๋ยวโดนดุนะคะเนี่ย สงสัยล้อหาย ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาจ๋า พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะไปพบกับต้นข้าวแล้วก็วงสอนสุพรรณโชว์นะคะที่วัดบางซ้ายในนะคะเวลาไม่เกินสองทุ่ม สองทุ่มแม่แม่แม่แดงประจำงานได้เนี้ย สองทุ่มค่ะสองทุ่มดนตรีสดนะคะใครชอบรำวงนะคะพรุ่งนี้ไปพบกับต้นข้าวและสอนสุพรรณโชว์ได้ที่วัดบางซ้ายในนะคะไปไหม ไป ไม่ไปไม่ได้งอนนะคะ ส่วนถ้าใครอยู่ใกล้นะคะตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคะก็ไปพบกับหนู กับรายการไปนะคะกับรายการดวลเพลงชิงทุนจ้า ดวลเพลงชิงทุนสัญจร เป็นจับขากี่โมงกี่โมง ประมาณไม่รู้พี่มอนบอกไม่รู้ ประมาณสามทุ่มสี่สิบนะคะประมาณนี้ก็ถ้าเสร็จจากบางซ้ายในพวกก็ไปต่อเลยนะคะพรุ่งนี้มีสองงาน วัน